สี่จุดหนึ่ง จัดการตัวเองได้ สิ่งสำคัญต่อมาคือ คุณจะต้องจัดการตัวเองได้ เมื่อได้เป้าหมายมาแล้ว วางเป้าหมายได้แล้ว ว่า หก เดือนจากนี้ ฉันจะไปจุดนี้ อันนี้คือรายได้ของฉัน และไม่ควรมีแค่รายได้ วิถีชีวิตการใช้ชีวิตของคุณจะต้องดีด้วย ไม่ใช่ว่าฉันมีรายได้เพิ่มขึ้น สำเร็จมากขึ้น แต่ฉันทำงานหนักเพิ่มขึ้น ตอบแชทลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีเวลาพัก ไม่ใช่นะคะ คุณต้องชัดเจน ก่อนโดดลงมาทำออนไลน์ ออนไลน์ไม่เสถียรนะคะ มันไม่มีเวลาแน่นอน ไม่มีระบบระเบียบกฎเกณฑ์ คุณจะต้องกำหนดและจัดการตัวเอง โดยการเซตระบบหลังบ้านไว้ให้ดี จะช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีเวลาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณกำหนดเลยว่า วันหนึ่งคุณจะทำงานกี่ชั่วโมง คุณจะตื่นกี่โมง คุณจะทำอะไรบ้าง ทำรายละเอียดชัดเจนไปเลยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เซตอะไรมาก่อนว่าจะทำอะไรกี่ชั่วโมง และลูกค้าเข้ามาก็รับรับรับไม่มีเวลาพัก และเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคุณก็ไม่มีพื้นที่อะไรเลย ชีวิตคุณลูกค้าอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ ฉะนั้น อี พี นี้คุณจะต้องจัดการตัวเองได้ วิถีชีวิตของคุณและการใช้ชีวิตของคุณ ซึ่งมันจะต่างออกไปแน่นอน แต่มันจะต้องดีขึ้นนะคะ แล้วติดตาม อี พี ห้า ในคลิปถัดไปค่ะ